การประกาศผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์อีกครั้ง ใครจะได้คะแนนอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ เราไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดี
โอ้
ชาวลูกทุ่งสวัสดีครับ
เอา อะไรเนี่ย
ครับ
ว่าแล้วตาหนูกระตุก
อะไรเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องดำเซิน
สวัสดีครับ
ตูมตาม
ดูเสียงดูเสียงฟังเสียง
ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง
ตกใจ
แอมเห็นไหม
ตกใจไม่เบา
ปิดเสียง
เห็นไหมตกตาอยู่ไง
ปิดปิดปิด
ตกใจไม่เบา
โอเค
ขยับ
เป็นไงครับเพลงลูกทุ่ง
ยากค่ะ
ยากค่ะยากค่ะเลยเหรอ
จริงๆค่ะ
ยาก
มันมากค่ะ
ยากครับ
มันมากค่ะยากไหม
ยากค่ะแต่มันค่ะ
ยากครับ
ซินวี่คะเป็นไงคะเพลงลูกทุ่ง
โอเคค่ะ
วันนี้เรามันกันไหม
ได้โจ๊ะค่ะ
ได้เจ้าตูมตาม
เด็กโจะ
ยากอยู่ครับ
ยากอยู่เหรอ
ยากครับ
เมื่อคนอีสานน่ะ
คนอีสานก็ยากอยู่ครับ
คุณอีสาน
เนสครับเป็นไงบ้างครับ
ยากครับ
ยากเหรอ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยเหรอ
ยากกว่าป๊อปอีกครับ
อ่าฮะเป็นไงแอม
ยากครับ ไม่ได้เต้นเหมือนคนอื่นด้วย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าก็เต้นกับน้อง เพลงน้องเปิดขึ้นมาก็เต้นกับน้อง
รวมๆคำตอบคือยาก
ครับผม
ยาก
นะครับ ใช่เพราะเราก็ยังวัยรุ่นกันนะแล้วก็แบบบางทีอาจจะฟังเพลงลูกทุ่งน้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้มันยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็ต้องเต็มที่นะเพราะว่าลูกทุ่งมันก็จะมีสำเนียงหรือมาตรฐานที่ถ้าทำไม่ถึงมันก็ฟังออกอะเนาะเนาะเนาะ
จริงๆค่ะ
นะฮะโอเคให้กำลังใจทุกคนให้ทำเต็มที่สำหรับวีคลูกทุ่งนี้ใครที่เพลงเร็วก็โจนเต็มที่พี่รอเซิร์งอยู่นะจ๊ะ
ครับ
นะครับใครที่เพลงช้าก็โชว์ความลูกทุ่งให้เต็มที่
ครับ
นะครับผมใครเพลงเร็วบ้างเนี่ย
สี่คน
เพลงช้าสองหนุ่ม
ไม่ได้เยอะมาก
ครับผม
โอเค นอกจากมาทักทายกันเรื่องนี้แล้วคงจะรู้แล้วแหละว่าพี่จะมาประกาศผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ด้วย
ยังไม่ถึงวันพุธเลย
ยังไม่ถึงวัน
ตกใจเมื่อกี้แอบ
จริง
จริง
ตกใจ
ๆ
พรุ่งนี้ต้องไปทำธุระกันไม่ใช่เหรอ
ๆครับผม
อ่าฮะ อ่ะประกาศแล้วกันนะ
แอ
กำลังนอนเล่นเลยอ่ะเมื่อกี้
มอยู่ไหน
พรุ่งนี้ไปทำธุระอะไรกันบ้างเนี่ย
ไปดูกาล่าอะไรนะ
กาล่าเรื่อง
เรากาล่า
ไปรอบกาล่าค่ะ
เล่า คืนเฝ้าผี
เล่า ครับเล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
ใช่
เอา
เพิ่งรู้เนี่ย
อ้าว
อ้าว
เขาเขียนไว้ที่บอร์ด
ชนบทละชนบทละ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นแล้วกันพี่ก็ไปดูด้วยนะครับผมอ่ะเราว่าเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า คะแนนที่พี่จะประกาศต่อไปนี้เป็นคะแนนที่สะสมตั้งแต่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม หลังรายการเดอะสตาร์จบจนถึงวันนี้วันอังคารที่ 22 มีนาคมเวลา 6 โมงเย็น พี่จะประกาศจากคนที่ได้คะแนนมากที่สุดไปสู่คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดและขออนุญาตที่จะไม่บอกว่า 2 อันดับสุดท้ายได้คะแนนคนละเท่าไหร่และอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ เริ่มเลย โอ้โห
หมายความว่า
หืม
อันดับหนึ่งได้เยอะ อันดับหนึ่ง ได้ไป 20.65% ขอแสดงความยินดีกับ ซิลวี่ แสดงความยินดีด้วย ต่อไป ได้ 19.85% เนส อันดับ 3 ได้ไป 18.75% ตูมตาม อันดับ 4 ครับ อันดับสุดท้ายที่พี่จะประกาศเปอร์เซ็นต์ ได้ไป 16.47% นด นั่นหมายความว่ากวางและแอมได้คะแนนรวมกันไป 24.28% ซึ่งขออนุญาตไม่บอกว่าใครได้คะแนนคนละเท่าไหร่ และใครอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับผม เอาล่ะ คะแนนสะสมกลางสัปดาห์มักจะ ทำให้เกิดความพลิกผันอะไรบางอย่าง ตลอดเวลา แต่ว่า คุณสามารถได้คะแนนเพิ่มขึ้น ถ้าคุณทำได้ ดีกว่าคนอื่นๆ คุณผู้ชมดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่จริงๆดูอยู่จริงๆนะครับผมเอาละขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนมีความสุขการซ้อมขอให้ทุกคนมีความสุขการแข่งขันอย่าลืมว่านี่คือการแข่งขันและที่สำคัญมันคือความฝันของพวกคุณ เต็มที่ครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แม่นเบาๆไหม
อืม
จริง
คนแม่นเลยแต่แรก สกิดซีวีก่อนเลย อะไรวะคนแรกอะสกิดเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เออพี่ดูตามสกิ
ซีวีเนี่ย
แอบเห็นไหมที่นั่งข้างๆแล้วตบตา
แต่เขาคิดในใจว่าอะไรไหม ตูมตามแบบ
มีนั่งข้างมี
ไม่
คิดในใจเลย
กวางอะ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวปะ
ครับเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา
เห็นไหมพี่ทายแม่นเปล่า สกิดซีวีแล้วไง
ตกใจเบาๆตกใจไม่เบา
ไปฟังเพลงต่อ
ตกใจจนจมูกบานเลย
ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงชิน
จริงๆนี่ชินกว่า
ฟังเพลงต่อไป
เฮ้ย
มันไปปรับอะไรอ่ะ
ทำเพลง
พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ทราบผลคะแนนสะสมกลางสัปดาห์ ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ